สวัสดีจ้า มาพบกันในครัวอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้เดี๋ยวพาทำข้าวต้มไก่ ได้ซดน้ำข้าวต้มร้อนๆ จะได้ร่างกายจะได้อบอุ่นเนาะเพราะว่าเพิ่งไปเล่นหิมะมาหนาวๆค่ะ แล้วก็ใจตรงกันคุณแรมโบ้บอกว่าอยากทานข้าวต้มพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าครัวไปพร้อมๆกันนะคะ วัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมต่างๆ มาดูในขั้นตอนการทำเลยจ้ามาเริ่มทำกันเลยหิวแล้วจ้า เรามาตั้งน้ำซุปกันนะคะ ก็ให้ดูว่าข้าวของเรามากน้อยขนาดไหน น้อยไปก็เติมได้นะคะ คนอไก่จ้า รสดีด้วยนะคะ อาร์ครีดา วีดเลิกกระเทียมทุบจ้า วันนี้เราจะใช้ข้าวเย็นนะคะ การต้มข้าวต้มจ้ะ รีส ใส่ไปเลย ทำเยอะๆ ได้ซดน้ำร้อนๆ ใส่รากผักชีค่ะ ตั้งฉ่ายนะคะ เดือดแล้วลงไก่ค่ะ ชิคลิ่งนะคะ จะใส่เห็ดผึ้งหวานอบแห้งนะคะ ของปีหกห้านะคะ หอมมากพี่น้องจ๋า หอมมากแล้วคุณแรมโบ้ก็ชอบด้วยค่ะ อาหารทำไปเลยไม่มีสูตรตายตัวจ้ะ Vad säger du älskling? หืม
Jag gillar man så.
<laughs> แรมโบ้ดูทีวีอยู่ค่ะ พอผักกาดหอมทำคลิปแกก็จะผ่อนเสียงลงค่ะ Morötter แครอทนะคะ ในสวนของเราเวลาเราเก็บมาเหลือกินแล้วก็สับแช่แข็งไว้ค่ะ ก็โชคดีถ้าเราจะไปขุดในแปลงวันนี้ แข็งค่ะดินแข็งค่ะ ก่อนที่จะปรุงเพิ่มเรามาชิมก่อนนะคะ เพราะว่าคนอแล้วก็รสดีก็เค็มอยู่แล้ว อืม อ่อนไปนิดนึงค่ะ ค่ะซีอิ๊วขาวเลย น้ำก็จะได้ออกสี น้ำตาลนิดๆนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกไทยดำค่ะ Svart peppar น้ำมันหอยค่ะ สรุปแล้วยังไม่ได้ล้างขวดเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ขวดใหม่รออยู่ ขวดนี้ก็ขยอกขยอกอ่ะ ใส่ลงไปจ้ะ หอมมากเลยจ้าพี่น้องจ๋า หอมมากหอมพริกไทยดำเตะจมูกเลยค่ะ ซดได้แรงอกแน่ๆเลยวันนี้ รสชาติได้แล้วค่ะทีนี้หอมจะใส่กุ้งนะกุ้งอันนี้เป็นกุ้งสลัดนะคะ สำหรับทำสลัด ทานกับ ขนมปังอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราเอามาใส่ก็ไม่ผิดอะไร เนี่ยค่ะ ข้าวต้มกุ้งไก่ ใส่เห็ด ผึ้งอบแห้งโอ้ย รอให้เขา เดือดก็ จัดเสิร์ฟได้จ้ะ ปิดไฟค่ะเดือดไปแล้วนะคะ ต้นหอมผักชีมีอยู่บนบ้านจ้ะ พอได้จัดหน้าตา อาหารได้นะคะ ตักเสิร์ฟค่ะคุณผู้ชายรออยู่หน้าทีวี ชามเป้ไปเลย วีดเลิกค่ะกระเทียมเจียวนะคะ คุณเลมโบ้เขาก็ชอบทานจ้ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวไปเสิร์ฟคุณเลมโบ้ก่อนนะคะแล้วผักกาดหอมจะ มาจัดของผักกาดหอมแล้วเดี๋ยวนั่งทานไปพร้อมๆกับพี่น้อง เอฟ ซี จ้า สีเขาจะออกเหลืองๆนะเพราะว่า รสดีที่นี่มันจะเป็นสีเหลืองเป็นรสดี พืชผักผลไม้นะพี่น้อง กระเทียมเจียว มาค่ะมาทานไปพร้อมๆกันนะคะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ มาทานข้าวต้มด้วยกันจ้ะอันนี้ก็เป็นน้ำชานะคะ อากาศหนาวๆดื่มน้ำเย็นไม่ได้จ้ะ อือหือ นานแล้วจะไม่ได้รสชาติข้าวต้มนี้ ใส่ตั้งฉ่าย อืม อร่อยจริงๆเดี๋ยวเรามาชิมเห็ด ผึ้งอบแห้งจ้ะ มีกลิ่นหอม แล้วก็ กรุบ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 อร่อยเหมือนกับดอกไม้จีนนะพี่น้อง อืม อร่อย คุณแรมโบ้ทานอยู่หน้าทีวีจ้ะ ร้อนจ้ะ มันก็ต้องทานร้อนๆเนาะ ข้าวต้มอ่ะ กุ้งตัวใหญ่หมดจ้ะ หาดูอีกถุงหนึ่งไม่เจอสงสัยคุณแรมโบ้ เอาไปไว้ตู้ตู้แช่ใหญ่ ทับถมกันอยู่จ้ะ ของกินเยอะมาก ร้อนไปถึงลำไส้ ไม่ร้อนก็ไม่ ไม่สุดๆค่ะ อืม ใจตรงกันค่ะ หอมก็ว่าจะทำข้าวต้มพอดีเลย อร่อย อร่อย ร้อนได้แรงจริงๆ ข้าวต้มกับช้อนเขียวของแม่จ้ะ โอ้ อืม เตี่ยสอนทำข้าวต้ม กับกุ้ยกับตั้งฉ่ายนะ เตี่ยก็คือพ่อใหม่นะคะ ที่ส่งเสียให้ผักกาดหอมเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วก็ดัดผมนะจ๊ะ อืม อืม มืดละคุณแรมโบ้อยู่ในความมืดจริงๆค่ะ อากาศด้านนอกก็มืด ด้านในก็มืด เสียงแกซุกฟืนใส่เตาจ้ะ หอมก็จะรีบทานสักนิดนึง เพราะว่าคุณแรมโบ้ชวนไปดูหนังจ้ะ ดูหนังดูละคร ดูรายการโปรแกรมต่างๆเนี่ย เราเรียนรู้ไปด้วยนะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าดูก็ผ่านๆไปเฉยๆ เขาจะมีตัวหนังสือภาษาสวีเดนให้อ่านหน้าจอค่ะ บางทีเราก็อ่านไปด้วยคุณแรมโบ้ก็ภูมิใจ เรียนไปด้วยนะคะ เรียนพูด เรียนอ่านค่ะ ใช้เสียงสูงเสียงต่ำ ใช้ความจำด้วยค่ะ แม้แต่หนังฝรั่ง เขาก็มีภาษาอังกฤษ เอ้ย เขาก็มีภาษาสวีดิชอยู่ที่หน้าจอ เราก็ได้อ่านด้วย แล้วก็ถ้าเป็นหนังของที่นี่ เราก็ได้ฟังด้วยค่ะ ทั้งฟังทั้งอ่าน ทั้งจำค่ะ ไม่เก่งมากมายค่ะ แต่ว่าเราก็พอสื่อสารกันได้จ้ะ ก็เรียนรู้ไปในตัวจ้ะ ขนาดเราไม่ได้เรียนหนังสือไทย เราก็ยังเขียนภาษาไทยได้เนาะ ต้องขอบคุณพรสวรรค์ที่ให้ความจำมาจ้ะ อืม อืมอยู่ทางบ้านเราก็อากาศหนาวแล้วนะคะ รักษาสุขภาพทุกท่านเลยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วจ้ะ สุขภาพดีไม่มีซื้อขายเนาะ อยากได้ก็ต้องดูแลตนเองจ้ะ ยิ่งอยู่ไกลบ้านไกลเมืองด้วยแล้วค่ะ อืมโอ้ย อืมสดเกลี้ยงจ้ะ อืมอร่อยมากจ้ะ โอ้ สุดยอดจริงๆค่ะ ข้าวต้มร้อนๆน้ำชาอุ่นๆโอ้โหไปกันได้สวยพี่น้องเหงื่อไม่ตกให้มันรู้ไปจ้ะ <laughs> อากาศหนาวๆกินเราไม่ลง กินง่ายอยู่ง่ายใช้ชีวิตง่ายๆคือความสุขที่หาได้ง่ายๆจริงๆจากพี่น้องค่ะอาหารทุกอย่างไม่มีสูตรตายตัวนะคะแถมไม่ตวงด้วยนะคะเราอยากจะกินรสชาติอะไรเราก็จัดลงไปค่ะแต่เปรี้ยวหวานมันเค็มมันอยู่ที่ตัวเราเนาะจ้ะถ้าชอบวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแล้วก็เต็มไปด้วยความสุขแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอกราบงามๆเลยค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอให้ติดตามชมคลิปอย่างมีความสุขนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะเอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า
Tack så mycket älskling, jättegott. Yum, yum.
Varsågod. Yummy, yummy.
Kolla. Mm, im, im.
อิ่มอิ่ม
Mm.
Tack så mycket.
ขอบคุณครับ อร่อยมาก
ขอบคุณครับอร่อยมากๆ
ๆอืม
Varsågod
อืม
ขอบคุณเช่นกัน Tack själv.
อืม Slut.
Slut. <laughs> Tack så mycket älskling.
Tack själv. Bom. Ah.
มุก
Ah. Swim, swim, swim.
อิ่มอิ่ม swim swim อิ่มแล้วก็
Mätt swim.
อิ่มอิ่ม